เรามาดูความคุ้มครองของ CI ProCare นะคะ มันเป็นสัญญาหลักจ่ายเบี้ยคงที่แค่ 20 ปี คุ้มครองถึงอายุ 99 ค่ะ เมื่อไหร่ที่พูดถึงทุนเช่น คุ้มครองชีวิตหรือครบสัญญาจะคิดแบบ Max Trio เบี้ยไม่ท่วมทุนค่ะ เพราะว่าทันทีที่เสียชีวิตหรือครบสัญญาเราจะเอาทุนมาวางนะคะ เอา CV ณขณะนั้นคือมูลค่าเวนคืนเงินสด และเอาเบี้ยนะคะ เบี้ยที่จ่ายมาลบเงินที่รับไปแล้ว 3 ค่านี้นะคะ ค่าไหนสูงสุดรับค่านั้น อย่างน้อยพูดได้เลยค่ะ ขั้นต่ำที่คุณจะได้เลยนะคะ ได้ 100%ทุนในจุดนี้นะคะ เบี้ยไม่ท่วมทุน คุ้มครอง 62 โรคร้ายรวมถึงโรคอุบัติใหม่ โรคอุบัติใหม่ก็เช่นญาติของโควิดอาจจะกลับมาก็ได้ ในอนาคตโรคต่างๆ มันจะเพิ่มเข้ามาเราไม่รู้แต่ก็ได้รับความคุ้มครอง มาดูความครอบคลุม 1,000%นะคะ โรคร้ายแบ่งเป็นระยะ Early Early คือเริ่มต้นมีทั้งหมด 5 กลุ่ม 18 โรค ระยะ Severe ค่ะ รุนแรงนะคะ มีทั้งหมด 6 กลุ่ม 44 โรค Early เริ่มต้น Severe รุนแรงนะคะ ร้ายแรงระยะร้ายแรงว่างั้นเถอะ Early คุ้มครองกลุ่มละ 40% 5 กลุ่มก็รวมเป็น 200% Severe คุ้มครอง 6 กลุ่ม กลุ่มละ 100% ก็เป็น 600% มะเร็งสมองหัวใจเป็นซ้ำคูณ 2 นะคะ สมองก็คือสมองแตกหรืออุดตัน major stroke หัวใจก็คือกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดเลือด มะเร็งก็ต้องเป็นมะเร็งระยะซีเวียนะคะ ตรงนี้เป็นซ้ำคูณ 2 และมาดูค่ะ MIB Major Impact Benefit เกิดภาวะวิกฤตที่มีผลต่อการดำรงชีพของเราจะจ่ายให้ 100%คือ สมมติซื้อทุน 1 ล้านก็จ่าย 1 ล้าน อย่างไหนจะเรียกว่า Major Impact ต้องนอน ICU ต่อเนื่อง 5 คืน บวกกับผ่าตัดใหญ่หรือเจาะคอใส่เครื่องช่วยหายใจ หรือนอน ICU 5 คืน บวกกับการเปลี่ยนอวัยวะ ปอดตับไตหัวใจตับอ่อนก็ได้ไป 100%มาดู CCB ค่ะ CCB คือ Continuing Care Benefit ก็คือ 8 โรคร้ายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 8 โรคร้ายที่ทำให้เราไม่สามารถนั่งเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งกายกินข้าวทำไม่ได้เอง 3 ใน 6 อย่างอย่างถาวร คุณหมอจะเป็นคนวินิจฉัยนะคะ เช่นโรคสมองเสื่อม กล้ามเนื้อเสื่อม พิการถาวร หรือโรคพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ 8 โรคนี้นะคะ ซีเวียจะจ่ายให้ก่อน 100%และ CCB จะเลี้ยงดูอีก 60 เดือน เดือนละ 1.5% ของทุนที่ซื้อ รวมกับ 10% ก้อนแรกในวันที่วินิจฉัยนะตรงนี้ 5 ปีนี้ก็คือ 90%รวมกับ 10%ก้อนแรกที่วินิจฉัยเจอ 8 โรคร้ายนี้ รวมแล้วก็คือ 100%ครอบคลุมทั้งระยะเริ่มต้นและระยะรุนแรง ระยะเริ่มต้นมีทั้งหมดกี่โรคนะคะ 5 กลุ่ม 18 โรค ระยะซีเวียมีทั้งหมด 6 กลุ่ม 44 โรค คุ้มครองเฉพาะโรคร้ายนี่ก็ 800% MIB อีก 100% CCB อีก 100% เบ็ดเสร็จคือ 1,000% ซื้อล้านคุ้มครอง 10 ล้าน จริงๆแล้วซื้อล้านคุ้มครอง ถ้าคิดตรงนี้ขั้นต่ำก็คือโอ้โห ซื้อล้านคุ้มครอง 11 ล้านค่ะ ย่านนี้นะคะ เอาไปแล้ว สูงสุดคือซื้อล้านคุ้มครอง 10 ล้าน บวกอันนี้อีก 1 ล้านกลายเป็น 11 ล้าน หรือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ 1,100% ก็ได้นะคะ ถ้าจะรวม การเสียชีวิตหรือรวมการอยู่ครบสัญญา แต่ถ้าจะให้จำให้ง่าย ๆ เลย ครอบคลุมโรคร้ายและภาวะวิกฤตเกี่ยวกับการดำรงชีวิตและโรคร้ายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ MIB และ CCB อันนี้ก็1,000%มาดูความคุ้มค่านะคะ จะยกเว้นเบี้ยประกันภัยเมื่อ S ทำงานหรือ MIB ทำงานหรือ CCB ทำงาน S ก็หมายถึงโรคร้ายแรงระดับรุนแรงโรคใดโรคหนึ่งโรคแรกที่เจอ หรือเกิดภาวะวิกฤต Major Impact จ่าย 100%ก็เบี้ยก็ไม่ต้องจ่ายแล้วแต่คุ้มครองยาวถึง 99 หรือ CCB ค่ะ 1 ใน 8 โรคร้ายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น S MIB หรือ CCB ทำงานหยุดจ่ายเบี้ยค่ะ สายสุขภาพนะคะ มีโบนัส Vitality สะสมให้ทุกปี สูงสุดนะคะ 9%ต่อปีเนาะ 3 ปีจ่ายเงินคืน 27%ของเบี้ย เบี้ยที่เราจ่ายยกตัวอย่างเราจ่ายเบี้ยปีละแสนนะคะเอา 27%คูณแสนก็ออก 27,000นะคะ ตรงนี้โบนัส Vitality เนี่ยจะคิดโบนัสให้ทุกปี แต่จะรวบจ่ายก้อนเดียวทุกๆ 3 ปีค่ะ สำหรับเสน่ห์สุดๆของ CI ProCare คือมี CV ค่ะ มูลค่าเวนคืนเงินสดที่มีให้ตลอดชีวิตนะคะ เอาไว้เลิกเอาไว้กู้ ดอกเบี้ยเงินกู้ก็แค่ 5.5% ลดต้นลดดอก คุ้มครองโรคร้ายแล้วยังมีเครดิต CV คือมูลค่าเงินสดเป็นเงาการเงินที่จะเดินตามเราไปตลอดชีวิต มาดูเงื่อนไขสักนิดค่ะ เงื่อนไขเนี้ยคุ้มครองชีวิต 99 ปี MIB 99 ปี CCB เนี่ยนะคะ 80 ปี และกลุ่มโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นระยะเริ่มต้น หรือรุกรามคุ้มครองถึง 85 แต่ถ้าไม่เคยเคลมเลยก็ได้สิทธิ์อีกหนึ่งครั้งค่ะ หลัง 85 ได้สิทธิ์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้ ฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีเสน่ห์สุดๆเลยค่ะ เน้นๆเลยนะคะ จ่ายเบี้ยคงที่ 20 ปีเองนะคะ เบี้ยไม่ท่วมทุน Max Trio คิดแบบ Max Trio คุ้มครอง 62 โรคร้ายและโรคอุบัติใหม่นะคะ รวมถึง MIB 100% รวมถึง CCB อีก 100% เฉพาะกลุ่มโรคร้ายก็ 800 ซื้อล้านคุ้มครอง 8 ล้าน รวม MIB และ CCB อีก 2 ล้านก็เป็นว่า
Asuransi adalah proteksi. Kalau kamu anggap tabungan, apalagi investasi, itu artinya kamu salah persepsi.